สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับ การซื้อของในเซเว่นยังไงครับ ให้ได้เงินคืนนั่นเองนะครับ ก็ใช้แอปนี้ในการซื้อนั่นเองนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการซื้อของในเซเว่นมานะครับ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ใช้แอปนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ย เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับ แอปนี้ชื่อว่าแอป truewallet นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้ทำการอัปเกรดนะครับ จะมีฟังก์ชัน ซื้อของที่เซเว่นมาให้นะครับ ก็จะเป็นสามารถลุ้นได้ 3 ครั้งนะครับ ก็สำหรับคนใหม่เนี่ย หรือว่าคนเก่าเนี่ย ที่อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ สิทธิ์ลุ้นเงินฟรี 3 ครั้งนะครับ อาจจะได้สูงสุดเนี่ย ครั้งละ 100 บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็กดที่คำว่าเล่นเกมนั่นเองนะครับ ก็ กดปุ๊บเพื่อนๆจะเจอ แบบนี้นะครับ ทั้งหมด 3 อันจะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้คือเราไปซื้อของที่เซเว่นครับ เราก็มาลุ้นได้อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆจะได้สิทธิ์ 3 ครั้ง บางคนก็อาจจะได้ 50 ได้ 101 ประมาณนี้นะ ก็เอาเงินนั้นไปซื้อของในเซเว่นได้นะครับ พอซื้อของปุ๊บก็จะได้ให้แบบนี้อีกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า 20 บาท 70 บาท จำนวนเงินเนี้ยมันไม่เท่ากัน ก็คือ จำนวนเงินของเราที่ไปซื้อของในเซเว่นนั่นเองครับ ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ก็เรามาดูผลกันดีกว่าว่า เราจะได้เงินคืนเท่าไหร่นะ ผมซื้อของเซเว่นไป 4 บิลนะครับ ก็คือไปซื้อมา 4 ครั้งนะครับ เราจะมาดูกันว่า จะได้เงินคืนกี่บาทนะครับ ก็กดตรงสีเขียวเลยครับ นี่ครับ ตอนแรกทุกคนเนี่ยโหลดแอปนี้มาหรือว่าคนที่มีแล้วอัปเดตเนี่ย จะเล่นแบบนี้ได้ 3 ครั้งฟรีๆเลยนะ เท่ากับได้ฟรีๆเลย เพราะว่าตอนนี้ truewallet เขาแจกเงินฟรีๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ช้าจริงๆเลย เฮ้ย มาเจอหน้าวันนี้ก็จะเจอเจ้าตัวนี้นั่นเองใช่ไหม เราก็จะทำการ grab เงินขึ้นมานะครับ กดที่คำว่า play เลยนะ ขอให้ได้ ขอให้โดน เอา 100นะครับ นี่ ลงมา มาครับ 100 อัพไม่ใช่ 1 บาท ครับ ก็อันนี้ก็ได้ 1 บาทไปนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เหลือสิทธิ์อีก ทั้งหมด อีก 3 ครั้งนะครับ เราลองมาดู 37 บาทก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าจำนวนบิลจะมีผลต่ออันนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ซื้อมาก็ได้เงินคืนมาแล้ว 1 บาทนะครับ โอเคนะ ก็กดเข้าไปครับ เงินที่เราได้เนี่ย สามารถไปซื้อของในเซเว่นหมุนเวียนต่อได้นะครับ อ้าว ครั้งนี้ไม่ได้ มันคืออะไรนะ ไม่นกแน่นอน ครับ ข้อความก็จะเข้ามาว่าเราได้เงิน1บาทแล้วนะครับ <laughs> แค่นี้เองนะ นี่ก็มาลองดูอีกรอบนึงนะครับ ว่าครั้งนี้จะได้กี่บาทนั่นเองนะครับ ก็กดไปเลยครับ play โอ้โหหยิบไม่ได้อีกแล้ว ผมได้มากสุดตอนนี้อยู่ที่50บาทนะครับ ต่อ1ครั้งนะ50บาทนะครับ เคยได้50บาทครั้งหนึ่งนะ ครั้งเดียวเลยนะครับ การที่ลุ้นเงินเนี่ยคือไปจ่ายเซเว่นครั้งหนึ่งเราก็จะได้ลุ้นครั้งหนึ่งนะครับ เน็ตก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ เรามาดูครั้งนี้กันนะครับ ถ้าใครได้3สิทธิ์เนี่ย ก็คือจะได้สุ่มแบบนี้3ครั้งนะ ถ้าใครได้เซเว่นเนี่ย ก็จะได้ gift voucher ของเซเว่นนะครับ เอาเป็นอะไรก็ได้นะ อย่าฟาวนะ อ้าว ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ ครั้งนี้ก็ได้ไป1บาทนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมา พอไปซื้อเนี่ยผมจะมารีวิวต่อนะว่าครั้งหน้าได้เท่าไหร่แล้วใครได้เท่าไหร่แล้ว เคยได้สูงสุดกี่บาทแล้ว คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ มีทริคเล็กๆน้อยๆครับ ตอนแรกเพื่อนๆโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ มีทั้งหมด3สิทธิ์ จับได้3ครั้ง ผมมีวิธีเพิ่มให้เป็น4ครั้งครับเพื่อนๆถอยหลังมาครับ จะเห็นคำว่า รหัสใส่รหัสของเพื่อนครับเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ใส่รหัสของตัวเองครับ เป็นใส่รหัสของเพื่อนๆนะครับ ใส่รหัสของเพื่อนเรานะครับ ไม่ใช่รหัสของเรานะครับ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ ผมใส่แล้วนะครับตรงนี้ ก็ฝากรหัสผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็รหัสนี้นะครับ นี่ครับ GPCX881 นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ ฝากรหัสไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คำบรรยายคลิปนะครับ กดที่ใส่รหัสของเพื่อน แล้วก็ รับสิทธิ์ไป เพื่อนๆจะได้ลุ้นรับ1ครั้งนะครับใครโชคดีได้ สัก 50 หรือ100เนี่ย ก็สามารถไปซื้อของที่ 7-ELVEN ได้เลยนะครับ พอซื้อของที่ 7-ELVEN ปุ๊บเนี่ย ก็จะได้มาลุ้นอีก1ครั้งนะ ลุ้นได้1ครั้ง อาจจะได้อีก50อีกรอบก็ได้ 50อีกรอบก็ได้ ก็ไปซื้อต่อหมุนเวียนไปเรื่อยแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเรื่อยๆนะ วิธีจ่ายเงินเนี่ย ก็เวลาเราจ่ายนะกดที่จ่ายเงินนะที่จ่ายเงินแบบนี้ ให้พนักงานสแกนบาร์โค้ดเลยนะครับ สแกนบาร์โค้ดก็จ่ายเงินได้เลย ไม่ต้องทอนเงิน ไม่ต้องทอนตังค์ให้ยุ่งยากครับ ส่วนใครคิดว่าช่องทางนี้ไม่สะดวกเนี่ย อยากจะใช้แทนเป็นกระเป๋าเงิน แล้วก็อยากจะเติมเงินเข้าแอปมันก็ได้เหมือนกันนะครับก็กดที่คำว่าเติมเงินนั่นเองนะครับ เติมเงินตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็บอก แคชเชียร์ว่าเติมเท่าไหร่นะ ดูราคาข้างล่างนะครับ นี่ครับ ถ้าแคชเชียร์ทำให้เป็นก็ดูก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่มีบอกครับ นี่ คำแนะนำการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ง่ายนะครับ ก็ โอเคครับแอปนี้ก็ สะดวกดีครับ ก็อย่าลืมไป เอาแอปนี้ไปใช้จ่ายที่เซเว่นนะครับจะได้มาลุ้นอีกเพิ่มเป็นอีก1ครั้งนะครับต่อ1ใบเสร็จนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อหลายๆครั้งนะครับจะได้หลายๆใบเสร็จโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ คนละ1 Subscribe Channel ผมด้วยนะครับสำหรับนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ